แฮะ
มันบ่ให้เว้า
ปู
ดูขุดปานนั้นนะเนาะตากล้องเออดี ปกติมันหูเก่ามันสิมีเขียดเนาะ
อืม กับสบายดีพี่น้องกับสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเล็กบ้านนา channel ของเราเนาะ เอาบ่ว่าพี่น้องจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเนาะ รับชมอยู่ไสก็ยินดีต้อนรับพี่น้องอีกครั้งเนาะ มื้อนี้พามาเลาะป่าคือเก่าพี่น้อง หลังจากที่บ้านนี้พาไปลงหนองเนาะ <coughs> ก็ถือว่างานเนาะวานนี้ มื้อนี้พามาเข้าป่าอีกเข้าโคกมื้อนี้บ่ได้ลงน้ำเนาะ มื้อนี้พามาหาเลาะหลังจากเลิก งานหรือว่าพักเที่ยงเนาะ เอาทีแรกก็ว่าสิไปหาเก็บพื้นพี่น้องเอ้ย เอาก็เลยว่าหมู่คู่เนาะเพิ่นสิไปหาขุดกระปู พอได้เมื่อป่นเพิ่นว่าก็เลยว่าลงมานำเพิ่นเนาะ สิไปหาเลาะขุดพู้นแหละแถวทุ่งนาพู้นพี่น้อง ขุดใกล้ทุ่งนาใกล้หนองสระบรรยากาศอยู่ในป่าอยู่ในโคกอยู่ในป่ายางไป ไปหาชมนำกันพี่น้อง บรรยากาศ ลงมา สี่ห้าคนพู้นแหละ เอากล้องก็สิอยากสั่นๆหน่อยจังหน่อยเด้อพี่น้อง ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ไปใส่เลยฮู้ทางหน้าคุดเลยพี่น้อง โอ้พี่น้อง สาง สางเก่า มีกบไหม เอาคุดเลาะเบิ่งกันแล้วแถวนี้
ลงไปเบิ่งน้องพาไปก่อน
เอ๊ะ จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวปลาโลจกมาเดี๋ยว นี่นี่ผักขมิ้นขาว นี่พี่น้องเถียงเก่าเถียงห้างเนาะ อันเขาว่าเถียงเก่านี่โอ้ยบ่เล็กบ่อยากสิเว้าเนาะ เฮือนห้างกับเถียงเก่าเถียงห้างพอปานกัน แต่พี่ภาษาห้างนี่ยังพออยู่ได้พี่น้องเอ้ย คือว่าเถียงเก่านี่เนาะคือคันบ่อยู่หลายปีแล้วมันหักมันมีแนวมาอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ของตาบ่เห็นเนาะ ก็บ่ฮู้เนาะ เฮาบ่แม่นว่าเฮาสิเข้าไปแล้วสิไปนอนตัวที่มันบ่ได้เด้พี่น้องสิเป็นหนังเนาะเฮาก็ต้องขอเพิ่นก่อน อันนี้เป็นเถียงเก่าเนาะเพิ่นคือบ่อยู่หลายปีแหละอันนี้เฮ็ดไว้แต่ดนเนาะ เถียงเก่าเถียงฮ้างพี่น้องเอ้ย เถียงฮ้างเบิ่งสิเข้าไปเบิ่งใกล้ๆขออนุญาตเด้อ เถียงเก่าพี่น้องเอ้ยเถียงฮ้าง นี่บรรยากาศอันน่ะทางลุ่มน่ะเห็นเป็นแป้นน่ะเป็นอันน่ะพี่น้องหน้าตากเก่าเนาะหน้าตากแบบหน้าน่ะหน้าเหือ วางตากเกลือเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้ตากเลย เพิ่นเซาเฮ็ดเลยเนาะ อันนี้ก็ยันเป็นเถียงเพิ่นเซาเพิ่นชนผมชนฝนน่ะเขียวได้เรื่องขนาดพี่น้องแกง แกงเบ็ดนี่โอ้คักเลย บรรยากาศพี่น้องมาหาขุดหาเขี่ย แต่เก่าคือมีบักม่วงวะ ฮะ ต้นใดตัวเขาหามเขาหวงนะ ตัวเขาหวงนะ
ว่าม่วงละ
อ่ะ ตัวนั้นนะ
ที่บนต้นนี้บ่ เดี๋ยว เอามา มีตัวนี้ได้เสียงอย่างเงี้ย
นี่มะขามก็มีอยู่
อ่านี่หลังนี่หลัง ไอ้
เยิบเยิบมามื้อนี้บ่ย้านผีดอกเด้อมามื้อนี้บ่ย้านผีดอกเด้อ อ่าต้นมะม่วงหิมพานต์
โอ้ยแล้วเราเอามาเก็บเมื่อขายอยู่บ้านเราหัน ได้หลานปลายเลย
เก็บหมากมันนี่หรือว่าในมัน
ในมันอ่ะ อืมเป็นในมัน หามมันอ่ะ บอกเอามือ
ต้นบักใหญ่พี่น้อง
เครื่องกระสอบ
มีประโยชน์เด้
ปลาย
ถ้าเป็นบ้านทางอื่นนะห้วยมีประโยชน์และทางเฮานี่ก็บ่ปานใด คืออยู่อ่าอินเดียน่ะเขาเนาะเขาไปรีดเอาน้ำมันหั้นนะ
แล้วเขาก็ หัวขายมันนี่
นี่พี่น้องงูงู งูปลา แม่นบ่วะ อืม แม่นคักงูปลา
ที่อยากเลิงนะฮะ
อื้อหือ
แน่
มันบ่ให้เว้า
ปู แม่นมัน
ดูคุณปนันนะเนาะตาฟองไปอึดดิ หูลูกนะห่อนะมันต้องหูใหญ่ๆกับแพะกับแพะมันจะเป็นยังจะบ่เทครับ
โอ้โห
ปกติมันหูเก่ามันสิมีเขียดเนาะ
อืม เฮ้ยเปิดไปบางทีพ่อครบ ได้เอางูปลาน่ะไปปิ้ง
โอ้ยยังไม่ปีกขึ้นเยอะ
เอาปูไปจ้ะ
เบิ่ง ลองเบิ่งสิคืออยู่ หัวขึ้นมาน่ะบ้า
อืม กบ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  อือหือ
ครบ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 โอ้ยครบอีหยังคือลายขาแท้
ตัวงามๆเลย
กบสามขา
เพิ่มใครได้กัน ตัวของของลูกว่าอะไรกัน
ตายเลย สับหัวมันเลย
บ่ได้ครับแล้ว
จับไม่ตุน
อุ้
มันจำศีลประจากงูนี่
ย
ฮะ
อ๋อ มีหอยนำบ่เนี่ยแค่คอหอย
ฮะ เอาเนี่ยตุนไปจีนะ ในเตานะ มันเข่ากับยามนี่แซ่บได้
คือเบาครับเลยวะ
นี่ตะกอน มีตะปอน จะมีบ่ตะปะ เออแบบนี้เนาะป่า ไปบ่ไปน้องนะ
น้องได้
นี่ค่ะ
มีอีกนะ
นี่เป็นของไปบ้าน โอ้ย เอาไหมทางนี้แต่เล็ก
ฮะ
ทางนี้ไปทางนั้น
ไป
ผูกไว้แล้ว
ไปเลย
มากด โอ้มีตีนรถวะ ได้รถ
อืมไกล
ปีก้าเนี่ยน้ำมันบริอันนี้
เงินติดปากกาแล้ว
พี่นี่น้ำขุนนี่ ปีก้านี่น้ำใส เนาะน้ำขุนแบบปลาอะไร
ไม่ได้เบ็ดเขา
ขนาดยังเลิกแต่ตอนนี้นะเอ้ย ลงกลางบ่ได้เด้ เฮ็ดนะบ่นู้นดิดแล้วยังเลิกโอ้โห
หมกปลา
ปีก้า หูเยอะจังเป็นหูแย่บ่
เจ้าสิหกปันนี้คุดเบิ้ง เจ้ากบบ่จักอยู่นี่
ขุดออกมาก็เห็นแล้วแหละแมงอ่ะ
ในเงาหั่นนะ
อืม
คืออยู่เขาจะว่าจัง ไปสิไปบ่ได้ มีอยู่บ่เขายังบ่มี
ผักขะมิกผักขะมิก งามๆเด้นี่
สี
อ่อนคักนี่ กับลาบป่นกระปูก็แซ่บเด้นี่ อืม งามคัก
กินกับหลักกับก้อย
อืม
ปุ๊บเข้าไปไปกว้างออกกว้างออก
ป่นกระปูป่นปลา
เกินไป เรียนปบบ่ทัน
โอ้เจ้ามีกบบ่จัก
เออ ปอโธ่
เป็นโพรงเข้าไปนี่อยากมีกบหรือใด
เออเห็นคือเห็นงามเว้ย
กระปูเลยนะ
เรียบร้อย
โอ้ สองโตบ่วะ ฮะ กูเห็นกบนะทางพื้นนะ
หักก่อนเว้ย
ฮะ
บ่มี
นี่หมานนี่ มันใช้ของใส่บัด
มีหู โอ้